ท่องไหลลัง นะครับ นอนรับให้จะรอยเงินหมื่นนอนตื่นให้จะรอยเงินแสนเนื้อแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่ามาพาดม่านให้อย่ามาต้องกันควบเจ็บป่วยไข้ ขอให้อันตรธานหายจากพี่น้องเฮาไปสู่ทุกคนด้วยการปกปักรักษาคุ้มครองของ หน้าพ่อขุนทองความดานเทพเจ้า ประจำหมู่บ้านของเฮาต้องสามหมู่นะครับคุ้มครองลูกหลานให้เฮาอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขเอาใครบางคนอยู่ทั้งนี้นะพี่น้องเด้อ มีท่านไหนอยากจะใส่มงคลก็เอามาใส่ทั้งนี้พี่น้องเด้อใส่มงคลทั้งนี้คนละบาท2 บาท9 บาท20 บาท จตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับ ทางคณะกรรมการเท่าใช้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเอาส่วนหนึ่งไทยมงคล นะครับเพราะก็จะเป็นการถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์มื้อนี้ ครับมีคณะ มีพระ สงฆ์มาร่วมในพิธี7 องค์ 7 ท่านด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง ทั้งบางบ้านผมบอกว่าพระกับผีมันอยู่ร่วมกันบ่ได้เนี่ยอยู่ร่วมกันได้เบิดนั่นแหละครับแต่ว่าเขาแยกวิธีการ นะครับแยกวิธีการหลังจากถวายเอา ฝากเสียงไปทั้งท่านพระยายจำเด้อเข้าถวาย เขาพระตะวันยังจังคอยก้าวคำ ก้าวถวายทั้งยาพ่อปูเด้อ หายแล้วว่าทั้งนี้พระพาบรรชันเขาจะไปทำพิธี ทั้งคุณ ถ้าถวยยาพ่อปูควันแล้วพี่น้องที่ญาติกัน พาเพิ่นฉันเขาดูญาติกันแล้วมันก็สิดูว่ามันบ่สวยงามปานใดเฮาแล้วทั้งพระถวายพระแล้วจะค่อยถวยทำพิธีก้าวถวยทั้งพุ่นนะครับมันมี ให้มันไปตามขั้นร่องนะครับ เพื่อความเป็นมันก็ต้องแล้วมันก็สิเรียบร้อยดี นะครับเฮาให้แล้วทั้งพระทั้งสงฆ์องค์เจ้าสะก้อน นะครับนี่คือ ยังเทียม อ่านถึงถวย น้าพ่อปูถึง ถวาย พระนี่มันได้สวนกันนะครับเอาให้เป็นขั้นตอนไป พี่น้องเขาก็ คงจะเข้าใจดีว่าแต่คงบ่ทันมีภารกิจมื้อนี้ถือว่าเบิดมื้อยังคำนะพี่น้อง คุณแม่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนแล้วนี่ คือขาวจนพุนไปอยู่กรุงเทพฯ ไปอมผิวตัวนี้ <laughs> โอ้ย เห็นหน้าเห็นตาจะเทีย คนมีหลานเลี้ยงสลับเนาะมีหลานมันดีแล้วนี่เรามีหลานเลี้ยงนี่ มีบ่มีหลานนี่มันเป็นคนอนาถาอยู่ <laughs> นะครับคุณแม่ดำลงดีกาโดนเห็นหน้ากันก็ทักทายปลาใสกันธรรมดานะครับ เก้าปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกวงมายำมังเขาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเทียเดียวเขาก็ทำข้าวกันไปตามปกตินะครับ พี่น้องผู้มาใหม่เด้อครับเด้อ กูคือน้ำนองสาวปีนี้กำลังมาอยู่บอกได้มันก็บ่ได้ยินพาใหญ่ในดวน โอ้นะครับ จังว่าอะไรมัน รูปร่างสังขารของเฮามัน แบ่งกันว่าได้ดอกพี่น้องคุณแม่ลองเอาใครของคุณอยู่ตั้งนี้ก็มีแล้วพี่น้องเด้อ ยางมาใส่เลยก็ได้ฝากก็ได้คันบ่อยากยางมายกมือแก้ขึ้นถ้ายกมาหาได้ว่าผมก็ยางไปหานะครับ คันยางเอาเงินไปอยู่เด้อ นะครับคันยกมือไปเอาเงินอยู่ เอามาให้ยังบ่ผมบ่เอามาให้ส่วนตัวดอก พี่น้องจะเอามาใส่ค่ายวงคุณก็ได้จะเอามาซื้อที่ดินถวายก็ได้ยังอานิสงส์ นะครับที่เป็นเทพเจ้าเล่าเทวดาอยู่ชั้นวิมานคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้สมความมาตรปรารถนาบ่ว่าศาสตร์นี้หรือศาสตร์หน้าผิวกายสีงดงามมันมาอันนี้อานิสงส์ในการ ซื้อดินถวายวัด ข้าเจ้าก็ใส่นี่ได้คุณแม่ อันใดก็ดีเบิด เอาต่างพี่ไข่มงคลแม่ พี่ไข่มงคลใส่พี่ก็ได้ใครอยากใส่บาตรได้ไปไทยหันก็ได้ นะครับ ได้รับความสะดวกทุกอย่างได้พี่น้อง ให้ความสะดวกพี่น้องเขาสู้แน่นั่นนะครับหินใจเจ้า